คราวนี้มาต่อนะคะ อันนี้เป็นศัพท์ที่แบบว่าเวลาที่พาเพื่อนคนจีนไปกินข้าวเนี่ยจะใช้บ่อยมากก็คือ清汤กับ辣汤อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น trick ในการแปลอาหารเลยทีเดียวนะคะ大家一定要学会ต้องเรียนให้ได้นะคะแล้วจะแปลเมนูง่ายมาก คืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นน้ำใสๆนะคะ น้ำใสหรือว่าแกงจืดก็ได้ เผ็ดไม่เผ็ดไม่เป็นไรแต่ขอให้มันเป็นน้ำใสนะคะ ก็จะเรียกว่า清汤清แปลว่า clean or clear นะคะ就是清就是说ใสสะอาด就是清นะคะ แล้วก็汤就是ซุปนะคะซุปนะคะ就是清汤ซุปใสนะคะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ใช้清汤ได้บะหมี่นะก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ ก็คือแล้วก็สมมติว่าเอ้ย你要清汤还是浓อ่า浓汤อ่ะมี浓อีกอันหนึ่งคือยังไม่ได้ใส่นี่เรา清汤还是浓汤清汤คือจะเอาแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำใส浓汤นะคะ ใครพิมพ์浓汤ได้พิมพ์ให้เราซื้อหน่อย浓คือเขาเรียกว่าข้นน่ะหรือจะเอาซุปข้นนั่นคือแบบน้ำตก浓汤นะคะ อย่าไปแบบน้ำเลือดนะ血汤ไม่เอานะคะเขาแบบ浓汤还是清汤จะเอาน้ำใสหรือว่าน้ำตกเนี่ยคนไทยเรียกว่าน้ำตกนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนเราซื้อนะลูกศิษย์เราซื้อนะมีอยู่คนหนึ่งน่าตลกมากเขาบอกว่าเราซื้อคะคือเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไอ้น้ำที่แบบข้นๆนะเวลากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกใช่ไหมเขาใส่เลือดลงไปใช่ไหมเขาก็เห็นว่ามันเป็นเลือดเพราะเขาถามแม่ค้าว่านี่ก็ไอ้น้ำแดงๆคืออะไรคะแม่ค้าบอกว่าเลือดเป็นเลือดเลือดหมูอะไรอย่างนี้คราวนี้วันต่อไปแต่เขาไม่รู้เรียกว่าน้ำตกนะเขาก็กลับไปที่ร้านบะหมี่นะคะร้านนั้นกินอีกเขาบอกว่าอ้าวก๋วยเตี๋ยวน้ำเลือดแม่ค้างงอ่ะก๋วยเตี๋ยวน้ำเลือดฟังแล้วแบบน่ากลัวมากก๋วยเตี๋ยวน้ำเลือดเขาบอกว่าน้ำเลือดนะไม่มีมีแต่น้ำตกกับน้ำใส เขามาถามมาว่าอ๋ออันนั้นนะเขาเรียกว่าน้ำตกนะคะอะไรประมาณนี้汤面อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ แล้วก็清汤就是แกงจืดนะคะ แล้วก็辣汤辣แปลว่าเผ็ดนะคะ 辣เนี่ยแปลว่าเผ็ด汤แปลว่าซุปซึ่งนะ辣汤ก็คือเป็นซุปเผ็ดนั่นเองก็คือพวกแกงต่างๆนะคะซุปเผ็ดจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันเผ็ดนะน้ำซุปที่มันเผ็ดอ่ะเราจะเรียกว่า辣汤โอเคไหมประมาณนี้นะจ๊ะสายที่ว่าชอบเขาหัวกัวชอบเขาหัวกัวก็จะเป็นบาร์บีคิวด้วยแล้วก็มีจิ้มจุ่มด้วยนะคะ